เต็มบาดาลเลยห้า
586
586 568ก็ได้นะ
ใช่ 586 568
พลาดเงินหมื่นไปเลย
ไอ้ตัวเดิมเนี่ย
ตัวเดิมกลับกัน
ที่มันออกกันนะ
ตัวนี้ออกแล้วแต่ว่าตัวนี้กลับ สองตัวก็ 7
งวดไหนเนี่ย
59งวดนี้แหละ
เปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดทุกอย่าง
เอาจุดเก้าดอกที่เธอ
อย่างวันนี้
เปิดทุกอย่างเลย
เปิดทำมันเปิดบารมี ขอโชคขอลาภกับปู่ขุนเดชขุนจันทร์ปู่สมยาติกราจิสปายาสปิราคาเบยสิปิยามานังกนุยติปิยติกรมังกยติปิยมนกนังปริยตติปิยานังนัง ติยะสรมานังกระหังโตโกเปติยติกโรปายะชยติกรังสารยะตกโรวยานังครติกยติกโรติปสยตกโรมนังโรติกราติมานังกระหังโตโกโรติปสยตกราสิยติกริสยมานังครโตติปยะออกมาออกมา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  สองตัวสามตัวก็ว่าไป ชยโตโกโรส